สามสองหนึ่งเริ่มครับ โอ้โหเอาแล้วครับเร็วขึ้นแล้วอย่าเพิ่งไปจอยอย่าเพิ่งไปจอยอย่าเพิ่งไปจอยพี่อ้อมอย่าไปจอย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยจอยเออพี่อ้อมปล่อยจอย จะไม่เล่น
ก็เขาเคยเล่น
พี่อ้อมก็เคยเล่น
ก็ เคยเล่น แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อะไรแบดมินตันวิ่งวิ่งสี่ขาวิ่งผลัด
เออมีคำว่าวิ่งครับมีคำว่าวิ่ง
แบบยาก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 ๆครับแบบยากยาก
วิ่งกระโดดข้ามอะไรแกก็ใบ้ท่าดิสิ
วิ่งแบบ
เออ
แบบโอ้โห
อะไรเราวิ่งไปไปไป
มีคำว่าวิ่ง
วิ่งผ่านผ่านผ่าน
อ่ะหยุดหยุด ทำอะไรเมื่อกี้ มาเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้กระดาษไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้ ถ้าพร้อมแล้ว ตีป้อม
ขอลองปาสักทีนะ
เอาเอาโอ้โหโอ้โหลองลองลองเอาลอง
ที่อย่างเงี้ยโดน
อ่าพอพอไหมพอไหม